สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูธุรกิจใหม่ของเรานะคะ อันนี้คือสระน้ำของเราที่เราสร้างไว้ ปลาก็เป็นปลาของคนอื่นค่ะ แต่ก็ดีนะคะ เราแค่รอกินค่ะ เวลาปลาเติบโต และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศทุ่งนาบ้านเราเองนะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นที่ดินนาของตัวเราเองค่ะ ข้าวกำลังจะสุก รู้สึกว่าจะเบื่อๆ อากาศทุ่งไร่ทุ่งนา แบบแล้วไม่ใช่ รู้สึกว่าจะเบื่อๆ อากาศกับผู้คนมากมายนะคะ จะพามาดูท้องไร่ท้องนากันจ้ะทุกคน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะคะ จะให้ดูเม็ดข้าวนะคะ สำหรับคนที่จะถามว่าข้าวนี้แบบข้าวอะไรนะคะ ข้าวก็คือเป็นข้าว กข 6 กข 7 ข 8 นะคะ ขออะไรก็ได้ ขอแค่ได้กินก็พอนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้ากันก็พอนะคะ ดูทุ่งไร่ทุ่งนาดีไหม นี่ก็เป็นดอกหญ้านะคะทุกคน หญ้าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เหมียวชอบวันครูแห่งชาติลาว เหมียวก็จะเก็บดอกหญ้านี้แหละค่ะ ไปประดิษฐ์ให้ครู <laughs> อันนี้คือต้นหาดใช่ไหม ต้น เรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เหมียวจำไม่ได้แล้ว พอดีว่าไปอยู่ไทยโดน เป็นเขาเรียกว่าอะไร ลาวหลงโคกใช่ไหมคะ ไปอยู่ที่อื่นโดนเกินไป ก็เลยไม่รู้ว่าต้นอะไร ที่แกงใส่กบใส่เขียดก็ได้ประมาณนี้ค่ะ กินเข้าไปแล้วมันจะหืนๆ หน่อย อันนี้ก็คือหนามผีหมอบค่ะ หนามผีหมอบ ถ้านาที่ไหนไม่มีหนามผีหมอบนี่ก็แสดงว่านานั้นก็จะแบบเป็นนาที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะเกินไป อาจจะมีผี เวลาเราไปจับมัน มันก็จะหุบลงไปนะคะ <coughs> อุ้ย ขออภัยค่ะ ดอกไม้นี่สวยค่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือต้นประดู่นะจ๊ะ ต้นดู่นาหนูเอง เดี๋ยวพาไปดูหลีก่อนค่ะ ดูหลีก่อนนะคะทุกคน โอ้ย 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 ควายตกใจค่ะทุกคน ควายตกใจ เดี๋ยวเดินไม่ระมัดระวังค่ะ ตกขี้ควาย เมื่อกี้ตกขี้โคลนควาย สวัสดีค่ะเจ้าควาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ควายบอกมึงไปไกลๆ เลย ควายบอก อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ปลานะคะ เขาเรียกว่าหลี่ค่ะ ประเทศลาวเรียกว่าหลี่ หลี่ปลาต้อนใช่ปะ มันก็จะมีปลาไหลลงไปตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อุ้ย มีปูค่ะทุกคน มีกะปูค่ะทุกคน นี่ไงคะ หวยลาวแน่นอนค่ะ วันนี้มีปูค่ะ อุ้ย อยากได้ปูไปจี่จังเลยค่ะทุกคน มันจะไต่ออกมาแล้วค่ะทุกคน เราเอาไม่ผิดแล้วนะคะ ไม่รู้ใครทำไว้ เพราะว่าที่นี่มันเป็นที่นาของเราค่ะ แต่ก็มีคนมาใส่ไว้ แล้วเราจะเอายังไงดีคะ อยากได้ปูค่ะ เราไม่ได้ขโมยนะคะ เราจะไปเรียกกำลังเสริมก่อนค่ะทุกคน เราอยากได้ปู เราจะไปเอาที่เก็บก่อน โอ้ย เราจะตกแล้วค่ะ ใครก็ได้ค่ะ ช่วยเหมียวด้วย ว้าย ที่ดีๆ ไม่ยอมไปค่ะ
ว่า มาລ້ຽງ ວ່າຊື້ກໍແມ່ນ ບໍ່ຊື້ກໍແມ່ນ ເອົາເຂົ້າສານໄປໃຫ້ເຂົາ.
ໃຫ້ຄ່າຫຍັງ ຄ່າເຟືອງນີ້?
ເຟືອງນັ້ນແຫຼະ.
สมัย โอ้ย ເຮົາຊິເວົ້າໄທຫຼືເວົ້າລາວບາດນີ້ สมัยทุกวันนี้นะคะทุกคน ทุกอย่างก็ต้องได้แลกกันเนาะ ได้แลก ได้ซื้อ ได้หาหมดเลย
ແຕ່ວ່າເງິນນັ້ນບໍ່ມີຊິຊື້ເຂົາດອກ ກໍເລີຍວ່າເອົາເຂົ້າໃຫ້ເຂົາ ກໍສ່ຳວ່າຊື້ຫັ້ນລະ. ແລກປ່ຽນກັນເນາະ.
ขนาดเอาฟางก็ยังเอาข้าวไปแลก
ເຂົາກໍແບບວ່າຢາກໄດ້ເຂົ້າກໍແມ່ນນະ ອີກໜຶ່ງກໍເຂົ້າມັນບໍ່ຮອດເຂົ້າໃໝ່ເນາະ.
อือฮึ
ເຂົາກໍເຂົ້າເຂົາກໍເບິດ ຊິຫິ້ວນ້ຳໄປໃຫ້ມັນໄດ້ບາດ.
คนนี้ก็คือคนไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ อาจจะไม่รู้ว่าเหมียวมาถ่ายใคร ที่จริงคนนี้คือพี่สาวแท้ๆ นะคะ แล้วพี่สาวก็เป็นคนที่ทำนานี้ทั้งหมด เพราะว่าพวกเหมียวไม่ได้ทำ พี่สาว ให้พี่สาวทำ <laughs> พี่สาวเลี้ยงแต่วัวแต่ควายทุกวัน
ໂຜ່ມາເປັນບາງຄັ້ງບາງຄາວໂຜ່ມາ ຖ້າມາເຈີຈັ່ງເຫັນໜ້າ ຖ້າບໍ່ເຈີກໍຄືວ່າບໍ່ພໍ້ກັນຫັ້ນນະ ແບບ
ไม่ค่อยเจอกัน วันหนึ่งพวกเราไม่ค่อยได้เจอกัน พี่สาวก็อยู่หมู่บ้านข้างใน น้องสาวก็อยู่ข้างนอก พี่สาวก็มีครอบครัว แล้วก็มีธุรกิจ <laughs> ธุรกิจเลี้ยงวัวแต่ละวัน <laughs> หน้าและหน้าดีนะ หน้าไม่ดำ หน้ายังขาวอยู่
ປິດເອົາໜ້າ.
หลายๆ คนชอบบอกว่าชอบใช้ชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่จริงก็ไม่ได้ห้ามเนาะ บางคนก็ชอบในการใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ที่จริงทุกคนก็ยังดิ้นรนหาเงินส่วนใหญ่ค่ะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะทุกคนเนาะ แต่สำหรับเหมียว เหมียวไม่ค่อยชอบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเท่าไหร่ เมื่อก่อนนะแม่ให้ไปดูวัวดูควาย โมโหวัว <laughs> ทำไมฉันต้องลำบากมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่า เออ ต่อไปนี้ฉันจะไม่เลี้ยงอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ย พอเวลาเราเลี้ยงแล้วเราเสียดาย เราร้องไห้ค่ะ เราไม่กล้าขายมัน สงสาร แม้แต่หมูแม้แต่หมา เราก็สงสาร ไม่อยากเลี้ยง เวลามันไม่อยู่เราคิดถึงมันมาก
ລ້ຽງລາຄາກໍຂາຍມັນ.
แม่น
ລ້ຽງໄປຂອງຂ້ອຍກັນເນາະ ລາຄາກໍຖືກໆແຫຼະ.
ราคาไม่แพง
ແຕ່ວ່າພໍຈະຂາຍນະ ລ້ຽງໄປນີ້ເນາະ ໃກ້ຊິໄດ້ຮອດໜ້ານັ້ນແຫຼະ ໜ້າແລ້ງກໍປ່ອຍອີກ.
หน้าแล้งก็ปล่อยกัน ถามว่าทำไมถึงปล่อย ปล่อยก็ไม่มีคนขโมยเนาะ
ປ່ອຍໄປທຳມະຊາດນະບາດ
<laughs>
ໄປຫາກິນຕາມທົ່ງ ຕາມທົ່ງນາ.
อ่าฮะ
ມັນກໍໄປກິນຕໍເຟືອງນີ້ແຫຼະ.
ตอเฟืองคืออะไรนะคะทุกคน คือตอฟางค่ะ
ຄືເຮົາກໍເຮົາກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກໍປ່ອຍມັນໄປຫາກິນ. ໄດ້ລ້ຽງແຕ່ໜ້ານາ.
ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายช่วงฤดูทำนา แล้วก็ฤดูช่วงกำลังจะเก็บเกี่ยวข้าว เพราะว่าทุกคนก็แบบว่าห้ามให้วัวให้ควายตัวเองไปที่นาคนอื่น มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนก็จะแบบว่าเอาควายไปแบบจูงวัวจูงควายไปแถวคันไถนาได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนก็เก็บหญ้าไว้ให้วัวให้ควายของใครของลาว
ຂອງໃຜຂອງມັນເນາະ.
ใช่ <laughs> ของไผของมันนะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือมืดทั้งวันค่ะวันนี้ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เหมียวก็จะมาเสนอแค่นี้นะคะ แล้วเหมียวก็จะลาคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า